นี้ตัว RGBlink นะครับ RGBlink เนี่ยเป็น stream นะ เป็น stream switcher นะสำหรับพวกไลฟ์บน YouTube หรือว่า OBS ไอตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดสดด้วยเป็นแบบ Full HD นะ คือ 1080p แล้วก็ FPS นี่คือ 60 นะครับ ตัวนี้ศูนย์ไทยนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 นะ ตัวเครื่องก็เป็นเครื่องเล็กๆเลยนะ เครื่องแบบนี้เลย เดี๋ยวแกะให้ดู หนักไหมบอกเลยว่าก็ไม่ค่อยหนักนะครับ ประมาณ200 กรัมได้ 200-300 กรัม ข้างๆเนี่ยก็จะมีที่เสียบนะ มีที่เสียบพอร์ตนะถ้าต้องการความแรงสูงเนี่ยก็ใช้พอร์ตนะใช้ LAN port ในการ control นะ มี in มี out นะครับ แล้วก็มีเว็บแคม มี record นะครับ ข้างหลังเนี่ยก็ต่อเครื่องนะ หรือต่อกล้องเนี่ยได้ทั้งหมด 4 ตัวเลยนะ 1 2 3 4 แล้วก็ออก 1 นะครับ เข้า 4 ออก 1 นะครับ อาจจะออกไปที่จอมอนิเตอร์หรือว่าจอที่ไหนก็ได้ แล้วก็ใช้ USB Type C นะ เป็นตัวสวิตช์ไฟนะครับ นี่ก็คือตัวเครื่องพื้นฐาน อุปกรณ์มาให้เนี่ยก็จะมี USB ที่เป็น 3.0 นะ แล้วก็ USB-C นะ ที่เป็นตัวปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Capture Card มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าจะเป็น HDMI Capture Card อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้กันดูนะครับ